สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรามาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ เนื้อเกินมีเรือ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดและปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีความแปลกทั้งมีเนื้อเกินมีเรือ นะครับ ซึ่งทางช่องของเรา ก็ เคยนำเสนอ เกี่ยวกับเหรียญแปลกเหรียญพศหายากเหรียญเนื้อเกินมีเรือเหรียญมีราคาซื้อขาย นะครับก็นำเสนอมาตลอดนะครับ หลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนก็เข้าใจว่า ช่องสมาคม ชาแนล ประกาศรับซื้อเหรียญแบบไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับก็บอกไปในคลิปหลายคลิปแล้ว ช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้รับซื้อ นะครับทำคลิปนำเสนอ นะครับนำเสนอเหรียญ ที่ มีความผิดปกติ ทางด้านการผลิตมาให้ เอฟ ซี ให้นักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เหรียญสี่เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ที่มีความ ผิดปกติเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินมีเรือ แล้วก็มีความผิดปกติ นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก็มาชมเหรียญแรก เหรียญแรกนะครับด้านหน้า นะครับ ด้านหน้า ก็มีเนื้อเกิน บนเส้นผม นะครับมีเนื้อเกินบนเส้นผม เหรียญนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับด้านหลังพลิกมา ก็จะมี ไส้ ไส้แตกไส้เลื่อนนิดๆนะครับตรงหัวแม่มือ นะครับก็สวยงามเลยทีเดียว นะครับก็เก็บไว้เพื่อ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคาซื้อขายนะครับก็มีนะครับ บางกลุ่ม นะครับก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะครับราคาก็ เกินหน้าเหรียญ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเหรียญเนื้อเกินเช่นกัน นะครับ มีเหรียญนี้มีเนื้อเกินสองจุด ด้านหน้า ตรงเส้นผมแล้วก็ตรงพอสำเภา นะครับตรงพอสำเภานี่ก็เป็น เนื้อเกินแบบแปลกๆนะครับ เป็นรูปสัตว์ นะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หายากเหมือนกัน นะครับ แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีง่ายๆ ช่องสมาคม ชาแนล เราก็ได้ เป็นจำนวน ยี่สิบสามสิบ เหรียญ แต่ก็ขายไปหมดแล้ว นะครับ ก็เก็บไว้ ดูแค่เหรียญเดียวเท่านี้แหละนะครับ ก็ขายในราคาเหรียญละ สามสิบ บาท นะครับ สำหรับเหรียญเนื้อเกินมีเรือ นะครับ ก็มาอีก เหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีเรือสองลำ นะครับ แต่เป็นลำเล็กๆนะครับ อยู่ ใต้ ฐานพระปรางวัดอรุณ นะครับ ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ลำไม่ใหญ่นักนะครับ ก็ เหรียญสุดท้ายนะครับ ด้านหน้าก็อาจจะชำรุดไป สาเหตุจากอะไรก็ไม่ทราบ นะครับ ปีสี่เก้าเช่นกัน นะครับ ก็มีเรือสองลำ นะครับ ลำใหญ่เลยทีเดียว นะครับ ก็เป็นที่ ยอมรับกันในกลุ่ม ซื้อขาย นะครับสำหรับเหรียญมีเรือ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ให้เพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดติดตาม ให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ